โอ้โหแกะยากนะเนี่ย
มันต้องแกะอันข้างนอกด้วยหรือเปล่า
โอ้ยทำไมอันนี้เราเปิดอีกแล้ว
เอาตรงนั้นไง
น่าจะมีตรงกลางหรือเปล่าเพื่อนน็อตกลางตรง
อืม
มีไหม
ซ่อนนะ
ว่าอยู่แกะบ่ได้เนาะ
การแกะแผงวงจรจาก CD-ROM เพื่อแยกขายนะคะ ส่วนเหล็กแยกขายเป็นเศษเหล็กค่ะ ส่วนที่เป็นแผงวงจรก็คือแยกส่วนแผงวงจรขายต่างหากนะคะ
อะไร <laughs> ทีมพิษมองเลย
จะลกบริโภคอีกแล้ว
อืม
มาก
อืม
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกขายจำพวกเศษเหล็กนะคะ ตัว CD-ROM ที่เราแกะแผงวงจรออกแล้วนะคะ เอาไปชั่งกิโลขายที่ร้านเศษเหล็กนะคะ
ทำไมเราไม่เตรียมกันก่อน
อืม
ข้างไหน
ส่วน ที่เหลือก็คือ ช่างขาย ที่ร้านขายเหล็กนะคะรับซื้อค่ะรับซื้อขายเศษเหล็กนะคะ อันนี้จะเป็น power นะคะ power จาก CPU ใช่ไหม
หืม
power ที่แกะออกจาก CPU ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เราเรียกว่าเป็น power supply
นี่ก็แกะเพื่อเอาแผงวงจรแล้วก็ตัดสายไฟแยกขายนะคะ ส่วนนี้ถ้าแกะออกมาแล้วก็จะเป็นเศษเหล็กนะคะเศษเหล็กก็แยกขายต่างหาก สายไฟที่จาก นี่นะคะก็แยกขายต่างหาก แล้วข้างในก็จะเป็นแผงวงจรนะคะ อันนั้นเราก็จะแยกขายต่างหากเหมือนกันค่ะ นี่ ตอนแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ตรงนี้เราก็ ตัดสายไฟนี้สามารถขายได้นะคะที่เกาหลีนะคะ สามารถขายได้ตัดแยกขายแล้วก็นี่ก็จะเป็นแผงวงจรอันนี้เราก็จะแยกใส่ถุงต่างหากแยกขายต่างหากค่ะ
ไม่ใช่
ตรงนี้
ถ้ามันติดอย่างนี้เราแกะพัดลมไหม
ตะกร้า ตัดออกเลยค่ะ
ตัดออกเลย
พัดลมไม่ต้องตัดนะคือตัดสายไฟเลย
ตัดสายไฟ
นี่ตัดสายไฟโอเค ใส่เศษเหล็กเลยค่ะ แต่นี่นะคะนี่คือเศษเหล็ก ตั้ม ตั้ม ลูกเราลูกเรา ย่างเข้าบ้าน เอิ้นดู
รำคาญ
หนวกหูรำคาญ
รำคาญมันแน่น
นี่ออกหมดแล้วบอก
อันนั้นเหรอ น่าจะหมดแล้วนะ
นี่ไงโอ้มาโฉบใกล้ๆ
ส่วนสายไฟก็จะแยกขายต่างหากนะคะ
สายไฟที่ตัดออกจาก power นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผงวงจรที่เราแกะออกนะคะ ตัดสายไฟแล้วเรียบร้อย ก็จะเอามาใส่ถุง เพื่อชั่งกิโลเตรียมขายนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเอามาใส่ถุงแล้วก็ รอให้ถุงเต็มตามที่เราต้องการ แล้วก็ ชั่งกิโลขายค่ะ อันนี้จะเป็นการแกะทีวีนะคะ แกะออกมาบ้างแล้ว ทีวีเครื่องใหญ่ๆ จอใหญ่ๆ แพงๆ แกะออกมา เนี่ยนะคะ ได้สีน้ำตาลแผ่นเดียว แล้วก็มีแผ่นนี้ติดมานะคะ มีแค่นี้ค่ะ ใหญ่แต่จอ จอก็จะเป็นประมาณ เนี่ยค่ะ แผงวงจรที่ อยู่ในทีวีนะคะ วันนี้แกะประมาณ2เครื่องค่ะ อันนี้คือเครื่องใหญ่สุด
เนี่ยซื้อทีวีเครื่องเป็นแสนได้แค่นี้แหละ
แค่นี้นะ แกะออกมาไม่มีอะไรเลย มีแผงวงจร2แผง สีน้ำตาลแผงหนึ่ง สีเขียวแผงหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็ตอนแกะออกมาตรงข้างหลังนะ ก็มีแค่นี้ค่ะ 2อัน วางอยู่แค่นี้ นอกนั้นก็จะเป็นจอ แล้วก็เป็น เหล็กนะคะ แค่เหล็กแค่นี้ อันนี้คืองานทีวีนะคะ นี่คือด้านหน้า นี่เป็นจอ มีแค่นี้จ้ะ ตอนซื้อแพงมาก แกะออกมามีแค่นี้นะคะ
บางๆนะครับเป็นแผ่นฟิล์ม แผ่นเหมือนหน้าโทรศัพท์เรานั่นแหละ เรียกว่าแผ่นอะไรแผ่นอาร์กอน
ไม่รู้เขาเรียกว่าแผ่นอะไร
เป็นแผ่น
แผ่นซับแสง
เหมือน พลาสติกเลยเนาะ
มันแผ่นเอ็กซเรย์
ใช่เหมือนแผ่นฟิล์ม
แผ่นฟิล์มรองแผ่นกรองแสง
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
นี่เป็นไฟ LED
อันนี้เป็นเหมือนพลาสติกใช่ไหม
พลาสติกกรองแสง
อันนี้เป็นเหมือนพลาสติก
นี่เป็นแผ่นกรองแสงหมดทำให้มันภาพนวล
อันนี้เป็นแผ่นกรองแสงเป็นแบบนี้ มีสองแผ่นเนาะ นี่ จอแบน อันนี้ก็จะเป็น
นี่เป็น LED
LED แผง LED
หลอด LED ของเรานี่แหละ
มีแค่นี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยเหล็กนะคะ
เหล็ก
แค่นี้ค่ะ
ข้างหลังก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว
นี่เหลือแกะแผงวงจรอันนึงแค่นี้จบ ตอนนี้แกะไปทั้งหมด2เครื่องแล้วนะคะ อันนี้เครื่องใหญ่ อันนี้เครื่องเล็กนะคะ นี่แกะแล้ว อันนี้คือข้างหลังทีวี ที่แกะออก นี่นะคะทีวีแพงๆ แกะออกมา
เก็บไว้ลอง
แค่นี้
กินข้าวลองกินข้าว เอาไว้ลองกินข้าวไว้ข้างใน เวลากินหมูย่างนะ
เอาไปทำโต๊ะกินข้าวเรา โอเคค่ะ ทีวีก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะ ที่แกะออกมา
พอถามว่ายกเลยเหรอวะซ่านเรื่องไหนเขาจริง
ซุปเนื้อวัวนะคะ แล้วก็เอาข้าวใส่เป็นเหมือนข้าวต้มนะคะ กินกับกิมจินะคะ กิมจิอันนี้จะเป็นหัวผักกาดหัวไชเท้า แล้วก็แบบกิมจิผักกาดแบบเปรี้ยวมาก อันนี้เป็นแบบ เปรี้ยวน้อยนะคะ หรือที่นี่เขาเรียกว่าซอลล่องถังนะคะ
กิมจิอร่อย แซ่บ
แคบแคบอาหาร เวลาทานก็จะทานอย่างนี้นะคะ ข้าวลงในน้ำซุป ก็จะมีเนื้อวัวสไลด์นะคะ เนื้อวัวที่เขาต้มแล้ว แล้วก็มาสไลด์ ทานกับข้าวอร่อยมากค่ะ